แล้วปีนขึ้นไปทำไมบนนั้นน่ะ เอาแล้วปีนขึ้นไปทำไม ลงมาสิ ลงมาแล้วก็อ้อมมาทางนี้ดิ ฮะ เอา จะโดดข้ามเหรอ ก็ลงมาสิลูก ลงมานี่ อยากขึ้นบนแต่จะโดดข้ามไปเลย หืม มา ลงมา เอา จะโดดข้ามหรือไง เออ เอา อย่านะ มา ลงมานี่มา ลงมานี่ ลงมานี่ ไม่ใช่โดดข้ามไปนั่นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ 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 ไม่ใช่ <laughs> เออ นึกยังไงจะโดดจากนี่มาขึ้นนี่ <laughs> โอ้ย หมา ไม่ทัน